สนับสนุนโดย
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
ประเด็นที่เราเปิด ตอนต้นรายการนะครับ
อืม
ตำรวจ จับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับคดีระเบิดนะครับ ได้แล้ว2 คน
ใช่ค่ะ
เป็นชายชาวต่างชาติขณะเดียวกันออกหมายจับไปทั้งหมด7รวมทั้งหมดเป็น
ใช่ค่ะ
9 ออกหมายจับ 7จับได้แล้ว2 ถูกไหมฮะ2
อืม อืม
คนที่จับกลุ่มได้นั้นคนหนึ่งจับจากพูนอนันต์อพาร์ตเมนต์ชื่ออาเดมคาราดัก
คาราดัก
คนที่2ชื่อ
มีไลลียูซูฟุ
ถูกจับได้ที่ชายแดน
ใช่ค่ะ
ทางด้านเขมร
ค่ะ
นะครับทีนี้ย้อนกลับไปที่อาเดมนะครับย้อนกลับไปที่อาเดม คุณสุนัยผาสุข Human Rights Watch เนี่ยบอกให้เราสองคนย้อนกลับไปอ่านข่าว ในเว็บไซต์ของสำนักข่าวอิสระอีกครั้งหนึ่งว่ารายงานข่าวเรื่องอาเดมอย่างไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในช่วงพักโฆษณาเราก็รีบไปค้นแล้วก็เจอ
อืม
แล้วก็ตกใจ
ค่ะ
ต่อไปนี้อ่านให้ฟังเลยนะครับ เป็นรายงานข่าวจากอิสระนะครับและผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงสนใจข้อมูลชุดนี้แน่ถ้ามันจริงหรือถ้ามันไม่จริง
อืม ใช่ค่ะ
ผมอ่านเลยนะครับคุณแมวสาว
เชิญเลยค่ะได้เลยค่ะนี่พยายามจะต่อคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่นะคะส่งเบอร์ไปแล้วอืม
จากคำบอกเล่าต่อไปนี้ก็คืออิสรานะครับ
อืม
จากคำบอกเล่าของกลุ่มองค์กรพัฒนาเอกชนไทย
ค่ะ
และองค์กรมุสลิมที่ทำงานด้านให้ความช่วยเหลือชาวอุยกูร์และมุสลิมที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน พบว่าหลายคนเคยเห็นนายอาเดมคาราดัก
อืม
ระหว่างวิ่งเต้นช่วยเหลือชาวอุยกูร์ที่ถูกจับเพราะหลบหนีเข้าเมืองไอ้ยะ โดยมีการสันนิษฐานว่านายอาเดมเป็นผู้ที่ดูแลด้านการเงินสำหรับช่วยเหลือชาวอุยกูร์ที่ถูกคุมตัวตามห้องกักของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและบ้านพักของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
ย่อหน้าต่อไปนะครับมีการตั้งข้อสังเกตจากคนที่เคยพบเห็นหรือพูดคุยกับนายอาเดมว่า เขาอาจเกี่ยวข้องในกระบวนการจัดทำพาสปอร์ตปลอมเพื่อส่งชาวอุยกูร์เข้ามาเลเซียและเดินทางต่อไปยังประเทศตุรกี อีกย่อหน้าหนึ่ง
ค่ะ
ในรายงานของสำนักข่าวอิสลา
อืม
เครือข่ายชาวอุยกูร์ที่เกี่ยวข้องกับนายอาเดมเคยเข้าพบองค์กรของรัฐที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนด้วยอุ้ย
อืม
มันก็ไม่อยู่หน่วยงานเดียว
กสม
กรรมการสิทธิ์
ค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือไม่
น่าตกใจ ในรายงานของอิสลาบอกว่าแต่เป็นการเข้าพบแบบลับๆไม่มีการทำบันทึกการเข้าพบหรือบันทึกการประชุม
อืม
ผมว่านี่เป็นข้อเท็จจริงที่นี่เป็นข่าวที่จะต้องสอบทานโดย รีบด่วนว่าจริงหรือไม่จริง
ใช่ค่ะ เราก็พยายามตรวจสอบไปที่บรรณาธิการศูนย์ข่าวภาคใต้ของสำนักข่าวอิสลานะคะ เดี๋ยวถ้าต่อสายได้นะคะเผื่อจะได้มีโอกาสพูดคุย
ผมว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะเรา
ถ้าจริง ก็คลำเป้าได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ถ้าไม่จริงก็ต้องเคลียร์เพราะมิฉะนั้น NGO ทางด้านสิทธิมนุษยชนและที่สำคัญสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ต้องพูดอะไรบางอย่างมั้ง
ต้อง
ต้องออกมาเคลียร์ต้องออกมาพูดอะไรบางอย่างหรือไม่
นะน่าสนใจนะน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย
น่าสนใจนะ เอากันตามนี้ ผ่อนคันเร่งสักนิดดีไหม
ค่ะ
ไปกันที่อะไรที่มันน่ารักน่ารักดีไหม
อ๋อมีน่ารักด้วยเหรอคะ มีน่ารักด้วยเหรอคะ
จำได้ไหมจำได้ไหมหลังจากที่โปรดเกล้าครม.ประยุทธ์3นะครับ
อืม
แค่วันเดียวหลังจากนั้นแค่วันเดียวเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันจันทร์กระมังใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะวันจันทร์
วันจันทร์
วันแรกที่หลายๆกระทรวงเริ่มปฏิบัติหน้าที่
ที่เท่าไหร่นะ วันจันทร์อะไรนะ <laughs> ช่างมันเถอะวันจันทร์ที่เท่าไหร่ก็ช่างมันเอาเป็นว่าโปรดเกล้าเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะเข้าเฝ้าถวายสัตย์วันอาทิตย์แล้วก็เริ่มวันจันทร์
โปรดเกล้าหลังจากนั้นเข้าเฝ้าถวายสัตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่ค่ะ
วันจันทร์มีผลเป็นทางการ
ก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่
วันจันทร์วันนั้นรัฐมนตรีใหม่หลายคนหลายกระทรวงเข้ากระทรวง
อืม
วันนั้น เรายังหยิบมาหยิกและหยอก
อืม24
จำได้ไหมวันนั้น
จันทร์ที่24
จันทร์ที่24
ค่ะ
จำได้ไหมครับวันนั้นนะอ๋อก่อนแมวสาวไปเมืองนอกสิ
จันทร์ที่24ค่ะ
นะ
ยังเห็นคลิปนี้อยู่
เดี๋ยวยังไม่ถึงใจเย็นๆวันนั้นเรา
อ๋อเหรอ
นำเอาเรื่องลับๆเนี่ยมาไขในที่แจ้ง
ไฮไลท์ ไฮไลท์หลายๆที่หลายๆกระทรวง
เราเล่าว่า ครูใหญ่ดาพงษ์รัตนสวรรณรมว.สาธิการคนใหม่วันแรกที่เหยียบกระทรวงเรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ฟังบรรยายสรุปภารกิจของแต่ละหน่วยขึ้นตรง
อืม
หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณนะครับ
ค่ะ
อยู่ๆครูใหญ่ดาพงษ์รัตนสวรรณก็โพล่งถามกลางห้องถามมันทุกคนถามมันทั้งห้องนะครับ
ค่ะ ค่ะถามว่า
และเกิดอาการแน่นิ่งไปทั้งห้อง
อะไรคะ ย้อนกันสักนิด
ไหนใครในห้องนี้ยังท่องค่านิยม12ประการไม่ได้บ้าง โอ้โห
ฉับพลันหลังจากนั้นก็เงียบกริบไม่มีใครยกมือขึ้นเงียบโดยฉับพลัน
อ๋อนี่คือนโยบายแรกของอาจารย์ใหญ่ของครูใหญ่ดาพงษ์รัตนสวรรณก็คือใครทำงานกระทรวงสาธารณสุขจะต้องท่องค่านิยม12ประการให้ได้และให้ครบ และเสียงต้องดังด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาตรวจการบ้านถามรอบต่อไปหรือเปล่าเวลาประชุม
ผมนึกขำๆนะประชุมหน่วยขึ้นตรงหน่วยงานในสังกัดกระทรวงครั้งต่อไป เผลอๆครูใหญ่ดาพงศ์สั่งให้ขึ้นมาท่องทีละคน
มาท่องหรือคัดมาส่ง
ครูใหญ่ครับ ถ้าผมไปทำข่าวครูใหญ่อย่าบังคับให้ผมต้องท่องครับเพราะผมท่องไม่ได้ครับ
อืม
ทีนี้รัฐมนตรีใหม่อีกคน
อาย
จ้าบเลย
อืม
กำลังเป็นประเด็นร้อน
ใช่แล้ว
ดร.อุตมะสาวนายน
โอ้คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
อยู่กระทรวงไฮเทค
กระทรวง
ICT
เอ๊ะเขากำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงดิจิทัล
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกกระทรวงดิจิทัล
โอ้โหยิ่งไฮเทคใหญ่เลยถ้าชื่อนี้นะทันสมัย modern
ถูกไหม หน่วยขึ้นตรงรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์คนใหม่ไฟแรง
ใช่ค่ะคนรุ่นใหม่ด้วย ด็อกเตอร์หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง
ปรากฏว่าดร.อุตมะ สาวนายน วันแรกที่เหยียบกระทรวง ICT หรือกำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นดิจิทัล
เขาบอก อืม
ปรากฏว่า
ค่ะมีการทำ
เอาสินแสไปด้วย
<laughs> มีทำพิธีค่ะ
ปกตินะ เขาจะเอาพระนำ
ใช่ เอาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพ
อย่างเช่นรมว.แรงงานคนใหม่พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ก็จะอุ้มพระ
ใช่ค่ะ
พระก็ ย่อมอยู่ตรงหน้า
ใช่ค่ะ
เรียกว่ามีพระนำเข้ากระทรวง
ใช่ค่ะ
แต่ดร.อุตมะ
มีสินแสนำ
คนรุ่นใหม่ วัยดิจิทัล
อืม
เอาสินแสนำ
ค่ะเขามาทำพิธีค่ะ
พอไปถึงหน้าห้องทำงานรัฐมนตรีว่าการปั๊บ
ยังไม่เข้านะ
ยังไม่เข้าสิ
ทุกคนอยู่ข้างนอกห้อง
สินแสก็ทำพิธีปัดรังควานแหมเสียดายถ้าคุณผู้ฟังได้เห็นลีลาของหมาแก่กำลังทำไม้ทำมือปัดรังควานก็จะได้อารมณ์
ใช่
อย่ากันนั้นเลย
ไปดู
ไปชมคลิปกันครับ ได้ยินเสียงสินแสไหมครับ
คุณผู้ชม
ฟังดีๆฮะฟังดีๆฮะ ได้ยินเสียงสินแสไหมฮะ กำลัง ร่ายมนต์อยู่ฮะ
เหมือนบทสวดอะไรสักอย่าง อ๋อสวดแบบจีนสวดแบบจีน
ฟังดีๆ ฟังดีๆ
สวดแบบจีนนะ
ฟังดีๆ ชัดนะ ชัดนะ
ได้ยินเสียงสวดน่าจะเป็นภาษาจีน ตอนนี้กำลังก้มลงนะคะสินแส
สินแสทำพิธีแล้วก็ก้มลงกับพื้น
แล้วก็จุดไฟ
จุดไฟเผายัน
อะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างใช่
เผาฮูคนจีนเขาเรียกว่าฮูคนไทยเรียกว่ายัน
ค่ะ
จบ
แล้วก็เข้าห้องกันไปนำ
จากนั้นสินแสจึงอนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเข้าห้องทำงาน
ใช่ค่ะ
โอ้โห คลิปนี้มันกระจายไปครึ่งโลก
ถูกวิจารณ์กันเยอะมาก พอสมควรทีเดียวว่ากระทรวงไฮเทคเทคโนโลยีขนาดนี้ กับเรื่องแบบนี้คืออะไร ไม่มีคำอธิบายจากเรา
เอา ประธานโทษ
ทำไมคะ
ไอ้ความเชื่ออย่างนี้ของดร.อุตมะเนี่ยมันเคยทำให้ดร.อุตมะรอดคดีสำคัญสำคัญมาแล้วนะครับ
อ๋อ คุ้นๆนะ
คดีทุจริตแบงก์กรุงไทยจำได้ไหมครับ เหตุเกิดในสมัยที่ดร.อุตมะถูกส่งเข้าไปเป็นกรรมการบริหารของแบงก์กรุงไทยด้วย
เมื่อวานเรามีชาร์ตขึ้นนะ
แต่ดร.อุตมะถูกกันเป็นพยาน เพราะซัดทอดซุปเปอร์บอส ไปให้การว่าซุปเปอร์บอสสั่ง แต่ก็ไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่าหมายถึงใคร แต่แม้กระนั้นโดยวิถีการเมืองผสมรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรก็ไม่ทราบนะฮะก็ร่างเอาทักษิณเข้ามาเป็นจำเลยที่หนึ่งช่างมันเถอะพูดไปแล้วก็ เอาเป็นว่า หลุดคดี ถูกกันไว้เป็นพยานในคดีแบงก์กรุงไทยทุจริตปล่อยกู้กฤษดามหานครนี่ มันน่าจะเป็นพลังเป็นผลมาจากพลังของสินแสคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ต้องไปถามแล้วล่ะฝากนักข่าวไปถาม
โอ้ยตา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 ย
หรือไม่ แหม ก็ตอนนี้ก็ในโลกออนไลน์ก็แชร์คลิปกันแล้ววิจารณ์กันเยอะ
ประเทศไทยประเทศไทย น่ารักจะตาย น่ารักจะตายเอ้า
ค่ะไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ